สาหรับการขยายตัวของเมืองเพื่อรองรับผู้คนจํานวนมากนะครับหากไม่มีการวางผังหรือปฏิบัติตามข้อกาหนดของการก่อสร้างอย่างเคร่งครัดแล้วก็จะส่งผลต่อคนที่อยู่อาศัยนะครับอย่างเช่นกรณีชุมชนหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เกิดการก่อสร้างอาคารจํานวนมากคนในชุมชนกําลังพยายามหาทางออกจะตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ได้แสดงข้อความหลายอย่างที่ประชาชนในย่านวัดอุโมงค์ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นำมาติดตลอดซอยเล็กๆแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของคนที่นี่ว่ากำลังไม่พอใจในการขยายตัวของการก่อสร้างโดยเฉพาะตึกสูงหอพักและผลกระทบต่อเนื่องเช่นขยะน้ำเสียยังไม่ได้รับการแก้ไขชุมชนแห่งนี้ในอดีตเป็นเส้นทางผ่านไปวัดอุโมงค์ สถานปฏิบัติธรรมอันเงียบสงบแต่ด้วยทำเลที่อยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และใกล้ย่านใจกลางเมืองแต่ละปีจะมีนักศึกษาและคนทำงานเข้ามาพักอาศัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงเกิดการก่อสร้างทั้งหอพักโรงแรมคอนโดมิเนียมจำนวนมากเลยนี่มีหอพักน้นาพ่อมีนักศึกษามาแทนปีปหนึ่งเนหน่งเลย จำลองออกไวันเก่า้งนอกก็มีเกินหอพักคืนเรื่อยๆใจเงียนจบบางคนก็ยังพ้างยูที่เก่าแล้วก็ทำงานบางคนไปญาติต่างจังหวัดปัญหาของเขามีหลายอย่างนะพูดถึงปัญหาประเดียวเนี้เนื่องจากว่าชุมชนของเราเปลี่ยนแปลงมีตึกสูงนักนะครับแล้วก็ ปัญหาที่ตัวมาก็คือม่อมีที่จอรลดรถรถจะมาจอดบนผิวถนนหมดเลยเพราะฉะนั้นปัญหาการจราจรเนี่ยติดขัดอย่างมากโดยเฉพาะยังยิ่งในซอยวัตถุมงคระหว่างการก่อสร้างชุมชนวัตอุโมงค์ต้องทนกับสภาพเสียงดังรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าออกซอยจนทําให้ท่อประปาแตกสายไฟถูกเกี่ยวไฟฟ้าดับแต่นั่นไม่เท่ากับการก่อสร้างที่ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายบางข้อที่ควรปฏิบัติ เช่นการมีระยะถอยร่นของการก่อสร้างการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนการวางผังเมืองที่เหมาะสมข้อเสนอของคนในชุมชนที่ต้องการให้จำกัดพื้นที่การก่อสร้างอาคารสูงให้ผู้ดูแลกฎหมายปฏิบัติตามกฎหมายให้เคร่งครัดหรือออกเทศบัญญัติควบคุมซึ่งเป็นอำนาจของท้องถิ่น รวมถึงเปิดใจฟังข้อเสนอของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการดูแลเมืองให้เติบโตอย่างมีทิศทางเพราะเราไม่ต้องการให้ซอยวัด,ดโมงต้องกลายเป็นสลัมที่เชิงดอยของเมืองเชียงใหม่ในอนาคตนักข่าวพลเมืองนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่รายงาน